สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ WATCHWHAT ครับผม วันนี้เราจะมารีวิวภาพยนตร์เรื่อง The Roundup Punishment นะครับ Roundup Punishment เนี่ยมันเป็นภาคต่อของ The Roundup เนาะจริงๆแล้วในภาคแรกเนี่ยมันชื่อว่า The Outlaw แล้วภาค 2 เนี่ยจึงกลับมาใช้ชื่อว่า Roundup นะครับ ภาค 3 ก็ยังเป็น Roundup ส่วนภาคนี้ก็ยังเป็น Roundup อยู่นะ โดยที่เหมือนกับว่าในตัวภาพยนตร์เนี่ยมันจะได้แรงบันดาลใจหรือแบบหยิบสถานการณ์จากเรื่องจริงของแบบในเหตุการณ์ในเกาหลีอย่างเงี้ยมาทำเป็นภาพยนตร์นะครับ แสดงโดยคุณมาดงซอกนะครับหรือว่าดอนลีป่ะชื่อภาษาอังกฤษของเขาอะดอนลีเนาะเราอาจจะคุ้นเคยเขาจาก Train to Busan นะครับพี่บึกที่ต่อยซอมบี้ซะแบบเละเทะเลยอะแล้วก็เราจะเห็นเขาจากในเรื่องถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น The Eternal ก็ประมาณนี้ครับก็คือตัวซีรีส์ตัวภาพยนตร์เนี่ยจะถูกเล่าด้วยความแบบกระชับอะคือจริงๆแล้วเนี่ยเราว่าโทนของหนังเนี่ยมันคือ action comedy ตั้งแต่ภาคแรกแล้วนะเราว่าภาคแรกเนี่ยมันมี moment ที่แบบเครียดแหละคือเราว่า1กับ2เนี่ยมีความเครียดค่อนข้างจะแบบเยอะกว่าเนี้ยแต่คือ มันก็ยังคุมอยู่ในโทนของ action comedy ครับฉะนั้นภาค3ภาค4เนี่ยเราว่าก็จะมาในแบบทางเดียวกันเลยคือเราว่า3เนี่ยมี moment ของความตลกเนี่ยมีซีนตลกเนี่ยมากกว่า4ด้วยซ้ำนะแต่เรารู้สึกว่าการเล่าเรื่องของ4เนี่ยกระชับแล้วก็ไวมากๆนะครับเราก็จะได้เห็นหลากหลายตัวละครเนี่ยที่กลับมาคือต้องบอกกันนะว่า1 2เนี่ยมันต่อกันเลยแต่พอมันเป็น3 4เงี้ยเหมือนกับว่าตัวพระเอกเนี่ยมันได้เปลี่ยนเหมือนกับว่าเป็นสถานที่ทำงานนะครับจากเป็นตำรวจอยู่ที่นึงมาอยู่อีกที่นึงอย่างเงี้ยก็เลยทำให้ตัวละครแวดล้อมเนี่ยมันถูกเปลี่ยนไปด้วยนะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยเราแอบชอบตัวละครในเซตของภาค1กับ2มากกว่านิดนึงแต่ว่าเรากลับรู้สึกว่าภาค3 4ก็ทำออกมาได้ดีพอสมควรนะครับแล้วเราก็รู้สึกว่าไอ้1กับ2เนี่ยมันมีการเกลี่ยบทตัวละครเนี่ยไปที่อื่นมากกว่านี้แต่ว่าพอมาเป็น3กับ4เนี่ยเราว่าบทมันถูกโฟกัสที่พระเอกมากขึ้นแต่ว่ามันไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้วอะก็เราเชื่อว่าหลายคนที่มาดู Roundup อย่างเงี้ย ตั้งใจจะมาดูคนมาดงซอกอยู่แล้วนะครับเราก็จะเห็นตัวละครที่อยู่ครบทั้ง4ภาคเลยคือมันเป็นตัวที่เรียกว่าไงเดีย กิมมิกเลยอะเอาว่าหลายคนน่าจะนึกภาพออกนะเป็นตัวที่เหมือนกับ เหมือนเป็นโจรเหมือนเป็นอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนไม่ดีแหละมาช่วยพระเอกอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเห็นตัวละครเนี่ยโผล่มาตั้งแต่1 2 3 4นะครับเราต้องบอกว่าเป็นตัวละครเรียกว่าไงเดียขโมยซีนเลยดีกว่าเพราะว่าเขาจะโผล่มาแบบบ่อยมากๆนะแล้วก็มันจะมีจุดเชื่อมโยงของบางฉากในภาค3เนี่ยมาภาค4ด้วยนะครับก็คือไอฉากจบภาค3อ่ะก็คือเป็นหนึ่งในฉากหนึ่งของภาค4ด้วยเหมือนกันก็ถ้าเกิดว่าใครที่ดูภาค3มาแล้วที่เป็นแบบ The Roundup อะไรนะเราลืมชื่อไปแล้วอ่ะภาค3มันแหละก็คือน่าจะแบบชอบ ตัวละครตัวนี้พอสมควรเลยนะครับก็ ถ้าถามว่าเรื่องนี้มันสนุกไหมในความเห็นของเราคือมันสนุกมากมันคือมันดูได้แบบเพลินๆเลยอ่ะเพราะว่า ด้วยความที่มันเป็นแบบขาย action comedy อ่ะคือถ้าเกิดใครที่ไปดูเรื่องนี้เราคิดว่าถอดสมองไปดูยังได้เลยอ่ะคือมันสนุกตลกแล้วก็ฉากแอคชั่นเนี่ยค่อนข้างจะได้เรื่อยๆมากๆแล้วก็เหมือนเรามาดูคุณมาดงซอกเขาต่อยตัวร้ายให้เราดูประมาณนี้แหละไม่ต้องลุ้นเยอะไม่ต้องแบบ นั่นเยอะนะครับแล้วก็ในฉากในภาคนี้อาจจะแบบว่ามีฉากการใช้มีดหรืออะไรแต่ว่ามันไม่ได้เห็นเลือดไม่ได้แบบ เห็นแผลที่แทงเนี่ยคือเห็นเลือดอะแต่ไม่เห็นแผลที่แทงอะ ก็ถ้าถามเราว่าเรื่องนี้ควรไปดูไหมความน่าดูแบบไหนเราคิดว่าเป็นเรื่องที่ไม่ควรพลาดนะครับควรไปดูเลยถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่าช่วงนี้น่าเบื่อเนี่ยเราว่าไปดู The Roundup แก้ขัดได้ค่อนข้างจะดีเลยคือมันไม่ใช่เรื่องที่แบบเป็นแก้ขัดแบบ ดูแบบเรียกว่าไงเดี๋ยวดูเฉยๆอะไรเงี้ยแต่ว่าเราว่ามันสนุกให้ความบันเทิงได้แบบครบรสมากๆนะครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับ The Roundup นะตอนนี้ยังมีฉายอยู่ในโรงภาพยนตร์นะครับก็ ใครที่ไปดูอย่างเงี้ยเราดูเป็นภาคไทยนะเราว่าภาคไทยไม่ได้แย่เลยเรากลับรู้สึกว่าสนุกกว่าเดิมด้วยซ้ำนะครับแล้วก็ใครมันจะมีบางคนที่บอกว่าดูภาคไทยทำไมแบบในแบบดูเป็นเสียงเกาหลีดีกว่าแต่คือเราคิดว่าโทนมันเป็น action comedy อะแล้วว่าดูภาคไทยก็ไม่หลุดจากเนื้อเรื่องเท่าไหร่ครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับ EP นี้เดี๋ยวไว้เจอกัน EP หน้าครับผมน่าจะมารีวิว Haikyuu ให้ได้ฟังกันแล้วนะก็ประมาณนี้ครับบ๊ายบาย